อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อน
สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับตะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้เอาใจสาย automatic นะฮะ สองรุ่นสองค่าย สอง บุคลิก นะฮะ ซีซีต่างกันประมาณสิบซีซีนะครับ สำหรับ Yamaha Mio หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ Suzuki Step หนึ่งสองห้า นะครับ สวยงามทั้งคู่นะฮะ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยว ไปรับชมกัน ได้เลยครับ ดูรูปลักษณ์ภายนอกไปก่อนนะฮะ มาให้ชมกันสองรุ่นสอง สี เลือกสรรกันได้เลยนะฮะ นี่ครับ ป้ายใหม่ เพิ่งติดตั้งเสร็จนะฮะ กลัวเขาไม่รู้นะฮะว่าขายรถเครื่องเก่า มีโอสองตานะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าซีซี สีสันสวยงามนะฮะนี่ ขาวแดง ส่วนสเต็ปหนึ่งสองห้าก็เดิมๆเลยครับ สีดำล้วนนะฮะ ภาษีหกห้านะครับ คันนี้ชุดโอนพร้อม เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ รับรองว่าดีแน่นอน ภาษีหกห้ายังต่อได้นะครับสำหรับสเต็ป ส่วนมีโอคันนี้มีแต่เล่มนะครับผม ส่งได้ทั่วไทย มีเล่มเขียวนะฮะ ภาษีขาดเกินไปแล้ว ยกเลิกไปแล้วนะฮะ ชุดโอนก็มีแนบมาให้นะฮะ แต่หมดอายุไปแล้ว ก็ตามนี้นะครับ ใช้ แถวบ้านนะฮะ ส่วนสเต็ปก็เอกสารครบนะฮะ ขาดไปหนึ่งปีนะครับ ภาษี เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันทีละคันเลยครับ ติดง่ายๆนะฮะ เครื่องนิ่มๆ ระบบไฟออกครบ เครื่องนี้ติดไปแล้วนะฮะ อาจจะไม่ค่อยได้ยิน นี่นะครับ เครื่องดีครับ อ่า ลองสเต็ป หนึ่งสองห้า ของค่ายซูซูกิ อันนี้ยิ่งนิ่งเลยฮะ ระบบไฟออกครบ เครื่องยนต์ดีนิ่งๆครับผม นี่ โอเค ประมาณนี้ครับ ราคานะครับ เท่ากันเป๊ะเลยนะฮะ คันละ หกพัน บาท คันละ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ เลือกสรรกันได้เลยนะครับ สำหรับ Suzuki Step หรือว่า Yamaha Mio นะครับ วันนี้มาให้ชมกันสอง คันพร้อมกันเลยนะฮะ คันละ หกพัน นะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะฮะ ท่านอยู่จังหวัดไหน เดี๋ยวโทรมาสอบถาม กันได้เลยนะฮะ เรื่องค่าขนส่ง ตอนนี้รถอยู่เชียงรายนะครับ ส่งได้หมดเลยนะฮะ ทั่วไทย ท่านอยู่จังหวัดไหนเราส่งถึงหน้าบ้านถึงกระไดบ้านท่านเลยนะฮะ โทรมาสอบถามเรื่องค่าขนส่งได้นะครับ ได้รับรถแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่มีฉ้อโกงในช่องตะรถเครื่องเก่าอย่างแน่นอนนะฮะ ท่านใดที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะฮะ มีรถรอให้ ท่านเลือก อีกหลายคันเลยนะฮะ เดี๋ยวรอรีวิวกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นรุ่นไหนตัวไหนนั้นก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ